สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเพาะ กล้า มาเพาะเม็ดนะคะ ขอโทษนะคะ วันนี้เป็นยังไงพูดผิดอยู่เรื่อยเลยนะคะ เพาะกล้า <coughs> เพาะกล้าของ ต้นรกฟ้านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาเพาะกันแบบไหนนะคะ ก็ลองเพาะแบบนี้นะคะ ก็คือฝังลงไปทั้ง แบบนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเพาะแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่การที่ว่าไม้ป่า เขาลงดินมาเขาปลิว เพราะว่าเขาจะต้องปลิวได้นะคะ เพราะว่าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นไม้ที่เบามากๆนะคะ ก็จะทดลองเพาะแบบนี้นะคะ ก็จะดูว่าขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็เรียนแบบธรรมชาติโดยการดินที่ใช้ก็เป็นดินที่เรียนธรรมชาตินะคะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่า จะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ สำหรับเมล็ดพันธุ์นี้ก็ได้มาจากช่อง นเล็กนะคะ กิตตินัยชาแนลนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีก ครั้งหนึ่งนะคะว่า เราจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ ถ้าได้สำเร็จ ในสวนป่า ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็จะมีไม้ ต่างถิ่นต่างที่ที่จะมาเกิดแล้วก็อยู่ที่ป่านี้ไปตลอดกาลนะคะ เพราะไม่ได้มีการตัดโค่นหรือว่าทำลายนะคะ ก็จะปลูกไปเป็นป่า เป็นศูนย์เรียนรู้ ของคนรุ่นหลัง ที่ ชอบธรรมชาติ นิยมธรรมชาติ อยากมาเห็นป่าธรรมชาติ จากไม้ที่เกิดในป่าจริงๆที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็หวังว่าความสำเร็จคงจะเป็นของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก่อนที่จะไม่มี ตัวตนคนพูด อยู่ในโลกนี้ก็หวังว่า ต้นไม้นี้ทุกๆต้นนะคะ ก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ อันนี้เราก็ กลบไว้อย่างนี้นะคะรดน้ำเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ก็รอระยะเวลาว่าจะกี่วันกี่เดือนนะคะ กว่าเขาจะงอกขึ้นมาเป็นลำต้น หรือว่าเป็นต้นกล้าให้เราแยกขยายลงถุงดำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ